นี่นะครับ เมนูน่ากินอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็คือยำไข่มดแดงนะครับยำไข่มดแดงนะครับ เป็นเมนูที่ทางภาคอีสานนะครับ ชื่นชอบกันมากนะครับ ฤดูนี้นะครับ ก็เป็นฤดูไข่มดแดงนะครับนะฮะช่วงหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนนะครับ ก็จะมีไข่มดแดงนะครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะเยอะแยะมากมายนะครับ ไข่กำลังอวบๆเลยนะครับ บางคนเขาก็ชอบนะครับ บางคนเขาก็ไม่ชอบ แต่ส่วนใหญ่กินแล้วก็จะติดใจนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นยำไข่มดแดงนะครับ เป็นไข่มดแดงนะครับ แล้วก็ตัวแม่เป้งเขานะครับ แม่เป้งเขาตัวที่ยังอ่อนๆอยู่นะครับ ก็หั่นพริกนะครับ หอมนะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็ยำเลยใส่น้ำปลานิดนึงนะครับ นี่ฮะก็อร่อยแล้วนะครับใครได้ลองกินนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอร่อยและติดใจนะครับ บางคนก็จะยำแห้งๆนะครับ บางคนก็จะยำแบบมีน้ำบ้างมีเนื้อบ้างนะครับ อร่อยครับรับประกันนะครับ สนใจก็ลองหาทานกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ